เฮ้ย มึงเป็นใคร
ตัวปลอมจริงด้วย
เชวาของกูอยู่ไหน ตามไปหลบไป หยุด หยุดเอาไว้ มึงบอกมา เชวากูอยู่ไหน เชวากูอยู่ไหน บอกมา
พี่ประชุมช่วยหน่อย ระวังด้วยนะ เอ๊ะ เมื่อกี้เธอสังเกตไหมฉันว่าเชวาดูเปลี่ยนไปนะ
จริงด้วย เธอว่าเกิดอะไรขึ้นหรอม่านทอง
ฝากคุณหนูหน่อยนะเดี๋ยวฉันมา
เงียบสิ ฉันบอกเงียบเลย ไม่ยินหรอ
พี่ครับ เดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไร เอ็มไปคอยคุ้มกันข้างหลังเผื่อพวกมันตามมา ไป เงียบ
มึงบอกมา เชวากูอยู่ไหน เชวากูอยู่ไหน บอกมา
ตัวปลอมจริงๆด้วย แล้ว เชวาตัวจริงอยู่ไหนอะ
ฉันบอกให้เงียบ เงียบสิ เงียบ
ลูกพี่ เป็นอะไรไหมครับ
ฉันไม่เป็นไร รีบตามมันไป ปล่อยกู ไอ้สม มอบตัวไป
ปล่อยตัวเชวาเดี๋ยวนี้ ปล่อยนะ
ปฐพีกสินังปฐพีกสินัง
เชวา เชวาลุกขึ้นเชวาเร็ว ไปแล้วเชวา
ม่านทองมึงตาย
ปฐพี
ม่านทอง เตโชกะสิงัง ม่านทอง ม่านทอง
วันนี้พลังของพวกมึงต้องเป็นของกู
เสียงไอ้ปัตตภีเนี่ยพ่อ เฮ้ยอยู่ตรงนั้น
ดูเหมือนไอ้ฤาษีมันกำลังดูดพลังของปฐพี ยิงช่วยเขาเร็ว
ไอ้ฤาษีมันหายไปแล้ว
ใช่
ม่านทอง ม่านทอง
เชวา
ม่านทอง คุณเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไรคุณ
ม่านทอง ตาย
ม่านทองม่านทอง ม่านทอง ม่านทอง
ไม่ไหวแล้วครับนายถอยก่อนดีกว่าครับ
อับดุลมาเร็วไอ้
ปฐพี
ม่านทอง
ฉันฝากมงกุฎเทวี กับนายด้วย
ม่านทอง ม่านทอง ไม่เป็นไรนะม่านทอง ม่านทอง ม่านทองม่านทอง ม่านทอง ม่านทอง